ครับ สวัสดีครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านญาติธรรมทุกคนนะครับ วันนี้รายการธรรมธรรมชาติ Extra นะครับ ช่วงนี้อาจารย์วันก็ไลฟ์บ่อยนะครับ วันนี้นะครับก็เวลาตอนนี้ประมาณ เที่ยง 45 นาทีนะครับ อีก 15 นาทีก็จะประมาณบ่ายโมงนะครับ คือผมนำบรรยากาศ ตอนเที่ยงเนาะ ตอนเที่ยงวันมาฝากครับ ที่เมืองไทยก็น่าจะประมาณ จะเที่ยงคืนเนาะ ที่นี่จะประมาณบ่ายโมงประมาณนี้ครับ ก็นำบรรยากาศมาฝากครับ วันนี้แดดแรงครับ วันนี้แดดแรงมากครับ แดดแรงอุณหภูมิเท่าไหร่อาจารย์บัตร ตอนนี้อุณหภูมิก็ประมาณ 16 องศาเซลเซียสนะครับ 59 องศาฟาเรนไฮต์ประมาณนี้ครับ ก็ให้ดูบรรยากาศเนาะ เมื่อกี้หลังบ้านทีนี้มาดูหน้าบ้านครับ มาดูหน้าบ้านครับ ตอนนี้ก็จะเต็มไปด้วย สีเขียวนะครับ ก็ช่วงนี้ฝนตกครับ ฝนตกเมื่อคืนนี้ตกเกือบทั้งคืนนะครับ แต่ว่าตกไม่หนักครับ ตกไปปลอยนะครับทั้งคืน ทีนี้ก็ จะทำให้ต้นไม้เราเป็นสีเขียวครับ จริงๆต้นที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ย Weeping Cherry Tree ก่อนหน้านี้ที่มันเป็น ดอกสีชมพูครับ ตอนนี้เขาก็ ใบก็ออกมาครับ ใบก็จะออกมาทดแทนดอก นะครับ แล้วก็มีอีกมุมหนึ่งครับ อันดอกกำลังออกเหมือนกันครับ สังเกตครับมันเหมือนกับ ดอกซากุระเนาะ แต่อันนี้ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว โอเคนะครับ วันนี้รายการธรรมธรรมชาติ Extra อาจารย์วันจะพูดอะไร ผมก็อยากจะมา ลมมาครับ ลมมา คือแดดแรงครับ แต่ว่า อากาศมันเย็นๆอยู่ครับ เพราะว่ามันมีลมครับ แต่ว่านก เขาก็ยังส่งเสียงเจื้อแจ้วอยู่นะครับ ก็ สำหรับ ประเด็นวันนี้นะครับประเด็นที่ผมจะนำมาพูดก็คือจะมา พูดถึงการไลฟ์สดไปเมื่อเช้าเนาะ ก็ผมก็พูดถึงการพิจารณากายที่เรียกว่าป่าช้า 9ครับ ป่าช้า 9คืออะไรอาจารย์วันป่าช้า 9คือการพิจารณา ความตายครับพิจารณาว่าตัวเองตายวันที่1เป็นยังไงวันที่2เป็นยังไง ถึงวันที่9ครับ ก็ อาจารย์มาแล้วทำไมพิจารณากายทำไมต้อง เป็นอสุภะ ทำไมต้องดูอันที่ไม่สวยไม่งามครับ คือจริงๆแล้วที่ได้เรียนได้ศึกษามาเนาะจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อจรัญทักขิณาโยที่ท่านแสดงธรรมที่ท่านตอบปัญหาท่านก็บอกว่าการพิจารณากายนะครับที่เราเน้นดูอสุภะว่าความไม่สวยไม่งามของร่างกายเพื่อที่จะ ให้เรามีเนกขัมมะครับ เนกขัมมะสุขก็คือให้เราก็คือออกจากกามครับ มันก็จะเป็นการแก้ครับ การแก้ที่จิตของเราที่มีราคะโทสะโมหะที่มีกิเลสนะครับ โดยเฉพาะราคะเนาะราคะ กามราคะอะไรประมาณพวกนี้ครับถ้าเรามาพิจารณาร่างกายของเรา คือจริงๆแล้วเราก็ คือจริงๆแล้วธรรมชาติของคนเราเนาะเราก็ต้องรักตัวเองว่าร่างกายเรามันสวยมันงามไงแต่พอเรามาปฏิบัติธรรม ก็จะเป็นการปฏิบัติเพื่อที่ให้จะตรงข้ามกับทางโลกครับ ที่เรียกว่าเนกขัมมะก็คือออกจากกามให้พิจารณาร่างกายตัวเอง ไม่สวยไม่งามดูตับไตไส้พุงอะไรประมาณนี้ครับ ทีนี้วันนี้นะครับที่ผมไลฟ์สดไปเมื่อเช้าผมก็พูดถึงการพิจารณาป่าช้า 9ครับวันที่1ตายเป็นยังไง ก็ร่างกายวันที่1ของเราเนี่ยก็คือมันแข็งเนาะแข็งทื่อตัวขาวซีดนะครับ24ชั่วโมงผ่านไป วันที่2ครับ ก็จะช้ำเลือดช้ำหนองครับ พอวันที่3เนี่ยอวัยวะภายในก็ขึ้นอืดขึ้นพองครับ ขึ้นอืดขึ้นพองแล้วก็มีกลิ่นแล้วครับวันที่3เริ่มมีกลิ่นเหม็นแล้วครับ วันที่4เนี่ยไส้ทะลักตาถลนลิ้นจุกปากน้ำเลือดน้ำเหลืองไหลท่วมกายนะครับวันที่4วันที่5แขนขาหลุดออกจากร่างกาย วันที่6ก็ เขาใช้คำว่า เละตุ้มเป๊ะแล้วครับวันที่6ก็คืออวัยวะต่างๆของเราไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับวันที่6วันที่7นะครับก็จะมีตัวหนอนชอนชัยครับ วันที่8เนี่ยเหม็นจริงๆความเหม็นนะเริ่มเหม็นตั้งแต่วันที่3แล้วครับศพของเราครับ แต่วันที่8เนี่ยเหม็นมากที่สุดครับ เหม็นมากที่สุดเป็นอย่างไร ระดับความเหม็นวันที่9เหม็นจนทนไม่ได้ครับวันที่9นั่นคือเขาเรียกเขา ถึงเรียกว่าป่าช้า 9ครับตายวันที่1ถึงวันที่9เป็นยังไงครับ หลังจากนั้นครับ กะโหลกศีรษะของเราที่แบบแข็งที่สุดนะครับ ฟันของเราบนล่างซี่โครงซ้ายขวา หลังจาก9วันไปอาจจะ10ปี100ปีครับ กะโหลกศีรษะฟันบนล่างซี่โครงซ้ายขวาก็จะกลายเป็นผุยผงกลับสู่ธรรมชาติต่อไป อันนี้ก็เป็นการสาธิตการพิจารณาป่าช้า 9นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ผมได้ฝึกเขาเรียกว่าการปฏิบัติธรรม เราต้องฝึกฝนครับเราต้องลงมือปฏิบัติเราต้องลงมือพระธรรม อ้าวคุณเพื่อน เพื่อนตอนนี้อยู่พะเยาเนาะพะเยานี้ พะเยานี้ไปตอนไปส่งหลานเพื่อน หลานสาวม.นเรศวรใช่ไหมเพื่อนที่พะเยา ม.นเรศวรก็หลานสาวจบปริญญาตรี หลานสาว จบปริญญาตรีที่ม.นเรศวร นอนไม่หลับ นอนไม่หลับก็ คือปกติแล้วเนาะปกติการพักผ่อนของคนเราเนี่ยบางทีถ้าเราพักผ่อนกลางวัน เยอะแล้วอะไรประมาณนี้ เราก็จะนอนกลางคืนไม่หลับ อันที่สอง การที่เรานอนไม่หลับเพราะว่าเราคิดอาจจะมีเรื่องคิดเยอะครับ นะเพื่อนเนาะอาจจะมีเรื่องคิดโน่นนี่นั่นมันทำให้เราตื่นนะครับเหมือนการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันถ้าเราปฏิบัติธรรมไปพิจารณาการเนี่ย มันจะทำให้เราตื่นอยู่ตลอดครับ เหมือนบางคนเนี่ยไม่หลับไม่นอนนะครับเพราะพิจารณากายเราจะมีสติอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อจรัญทักขินายโยก็บอกว่าบางคนที่นอนไม่หลับอ่ะ หรือถ้าปฏิบัติไปแล้วไม่หลับไม่นอนก็ให้จิตเกาะกาย เช่น เกาะไว้ที่ตับ ไม่ต้องพิจารณาครับเอาเกาะไว้ที่ตับ แล้วมันก็จะหลับไปเลยครับ แต่ปกติเราอ่ะไม่ต้องเกาะครับก็หลับ อาจารย์บันเป็นคนนอนหลับเร็วครับเป็นคนนอนที่แบบ นอนแล้วหลับเลย อย่างเมื่อวานนี้นอนไปประมาณตอนไหนครับ 3 ทุ่ม 2 ทุ่มก็จะสลบสลายไปแล้วประมาณเนี้ย ตื่นออกมาอีกทีก็ บางทีตื่นมาตีหนึ่ง แต่ว่าถ้าไม่มีภารกิจตีหนึ่งก็ต้อง นอนพิจารณากายต่อไปแต่บางทีถ้ามีภารกิจต้องเดินทางประมาณเนี้ยตื่นตีสามตีหนึ่งตีสามก็นอนไม่ได้ไงถ้านอนต่อมันจะตื่นไม่ทันไงแล้วก็ต้องพิจารณากายเดินจงกรมบ้างแล้วก็พิจารณากายไปเนาะ วิธีทำไงจะให้หลับ เขาบอกว่ามีวิธีหนึ่งก็คืออ่านหนังสือก็หลับไปเนาะ แต่ว่าคำว่าไม่หลับเราไม่เคยเจอเพื่อน <laughs> มีแต่นอนหลับเลยอย่างสินะ เขาเรียกว่าการนอนหลับก็คือการที่เราหมายถึงว่า เราพักผ่อนใช่ไหมครับกายเราพักผ่อนแต่จิตเราไม่พักนะครับ จิตเรามันจะออกไปในรูปของความฝัน พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อจรัญทักขินายโยก็บอกว่าใน24ชั่วโมงครับจิตของเราเขาไม่พักไม่หลับไม่นอนเลยนะ ตอนนี้บ้านเรา5 ทุ่มบ้าน ที่เมืองไทย5 ทุ่มที่นี่จะประมาณ บ่ายอะไรนะจะเที่ยงครึ่งครับจะเที่ยงครึ่งจะบ่ายโมง ก็เราห่างกัน13ชั่วโมงปกติเราจะห่างกัน12ชั่วโมงครับ แล้วเวลามันจะ เปลี่ยนแปลงตอนเดือนพฤศจิกายนกับเดือนมีนาคมเนาะ ทีนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้เนาะที่เมืองไทยตอนนี้ก็ จะมีวิกฤต โควิดจะมีวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตการเมืองต่างๆจริงๆแล้ววิกฤตมันก็วิกฤตกันทั้งโลกเนาะวิกฤตโควิด ทีนี้เราทำยังไงเราจะทำยังไงให้เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้เนาะ เรื่องโควิดก็เป็นเรื่องของสุขภาพกายครับเป็นเรื่องของร่างกาย เราก็โดยเฉพาะเราจะดูแลยังไงร่างกายเราก็ต้องออกกำลังกายเนาะ กำหนดเวลาในการออกกำลังกายอย่างต่ำ สัปดาห์หนึ่ง3วัน วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า30นาทีต่อเนื่องอะไรประมาณนี้ครับ มันก็จะทำให้เราสามารถ คือกำลังหรือว่ามัสเซิลกล้ามเนื้อเราก็จะออกกำลังกายมันก็จะเข้มแข็งแข็งแรงครับ จิตใจเราก็เหมือนกันครับ เราออกกำลังกายจิตยังไง จิตก็คือเราเจริญภาวนาครับ การเจริญภาวนาที่เราได้ศึกษาเนาะ เราได้ศึกษาเราได้ ปฏิบัติธรรมแล้วก็ได้ ฟังการแสดงธรรมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อจรัญทักขินายโยเขาเรียกว่ามีสุตตมยปัญญา แล้วก็มีจินตมยปัญญาก็คือจินตนาการ คิดว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ ใช่ไหมครับแล้วก็เกิดปัญญาครับ แล้วก็เปิดคือปัญญาเนี่ยมันคืออะไรปัญญาคือเรา จะไปรู้แจ้งอริยสัจสี่ครับ ตอนนี้เราคนเดียวบางเพื่อน เพื่อ ตอนนี้เราคนเดียวบางเพื่อนดูเพื่อนอ๋อ ใช่ครับเพราะว่ามันเที่ยงคืนเนาะ ก็เลยไม่มีใครดู <laughs> ก็คือเราส่วนมากเราก็จะ ไลฟ์สดปุ๊บ เราก็จะอัพเราก็จะเซฟแล้วเราก็จะอัพโหลดลง YouTube อีกทีหนึ่ง แล้วเราก็จะโพสต์ขึ้นแล้วก็จะมี เหมือนกับว่าก็จะมี ดูย้อนหลังประมาณนี้ครับ จริงๆแล้ว จริงๆแล้วเราก็ ถ้าไม่ได้ปฏิบัติ เต็มรูปแบบครับ ก็จะพยายามอะไรนะทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการปฏิบัตินี่แหละ แต่ว่าเราก็จะพยายามไม่พูดนาน แต่2วัน3วันไปนี้นะไม่พูดนานก็40นาทีจะเอาเข้ามามาแต่ซ้าย เราก็นอนหัวเพราะเลาะอยู่คนเดียว ก็เนาะมันดีเนาะสมัยนี้เนาะมันมีสื่อมันมีโซเชียล มันก็เลยทำให้เราสามารถที่จะ อะไรล่ะ สามารถติดต่อกันได้ สามารถค้นคว้าค้นหา เราจะปฏิบัติอย่างนี้ เราจะ หาเรื่องนี้เราก็พิมพ์ค้นในอินเทอร์เน็ตมันก็เจอเลยเนาะการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันครับ เราจะฟังหลวงพ่อรูปไหนเราจะฟังการปฏิบัติแบบไหนการเจริญสติปัฏฐาน4คืออะไรมรรคมีองค์8คืออะไร โพชฌงค์7คืออะไร อุเบกขาสัมโพชฌงค์ มันคืออะไรอ่ะเราก็สามารถที่จะค้นคว้าหรือว่าศึกษาที่เรียกว่าเป็นปริยัติได้ แต่ว่ามันต้องควบคู่กับปฏิบัติก็คือลงมือปฏิบัติลงมือเจริญสติปัฏฐาน4ลงมือพิจารณากาย แต่ว่าเวลาเราลงมือไป เวลาทำไปมันก็จะมีปัญหาไปเนาะ แต่ว่าเวลาเราลงมือไปปฏิบัติไปมีปัญหาไปมันก็จะเจอคำตอบเองนะครับ คำตอบเราก็จะเจอในขณะที่เราปฏิบัตินั่นแหละแต่ว่าคำตอบที่เราในเจอปฏิบัติเนี่ยเราเป็นผู้ปฏิบัติใหม่เราก็จะมันใช่ไหม มันแมนอยู่บ่มันก็เกิดข้อกังขาเกิดข้อสงสัยทีนี้เวลาเราสงสัยเราถามใคร ก็ตอนนี้หลวงพ่อจรัญทักขินายโยที่คบท่านเป็นสัตบุรุษอยู่ท่านก็แสดงธรรมเนาะเมื่อเช้าท่านก็แสดงธรรมตอนนี้ท่านอยู่ธรรมสถานเดือนเต็มดวงที่จังหวัดนนทบุรีท่านก็ยังไม่ได้กลับ วัดหลวงขุนวินที่เชียงใหม่เพราะว่าสถานการณ์โควิด ก็เป็นโอกาสดีเนาะที่ท่านได้ อยู่ที่นี่ท่านได้แสดงธรรมทุกวันบางวันท่านก็ตอบปัญหาการปฏิบัติธรรมประมาณนี้ มันก็เลยทำให้เรา เกิดความมั่นใจนะเพื่อนเกิดความมั่นใจในการปฏิบัติ ว่ามาทางนี้มันถูกต้องแล้วนะเอาอาจารย์วันปฏิบัติแล้วมั่นใจยังไง ก็ เขาเอาตัววัดครับก็คือกิเลส3ตัวราคะโทสะโมหะชอบชังเฉยมาวัด ว่าเราปฏิบัติเราพิจารณากายไปแล้วเนี่ยเราดูตับดูไตดูไส้ดูพุงไปแล้วเนี่ย ความชอบความชังความเฉยแล้วลดลงไหมประมาณเนี้ย แต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติเราก็จะไม่รู้เนาะแต่ถ้าเราคนที่ปฏิบัติเราก็จะรู้เหมือนกับคนป่วยครับ คนป่วยเวลาเราไปหาหมอเราก็จะรู้ว่าหมอคนนี้ให้ยามานะ ให้ปฏิบัติตัวอย่างนี้เราอาการไข้เราลดลงไหมประมาณนี้ ปรากฏว่าอาการไข้เราลดลง ความร้อนของร่างกายหรืออาการไข้มันลดลงเราก็จะรู้ตัวเราเองไงการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันครับ ถ้าเราลงมือปฏิบัติไปด้วยฝึกไปด้วย ปฏิบัติไปด้วยฟังไปด้วย เราก็จะเห็นความอะไรนะเห็นความแตกต่างครับ เห็นความแตกต่างของจิตเราครับเฮ้ยเราทำไมปฏิบัติไปเราทำไมมีหิริโอตปะ เราทำไมละอายต่อความชั่วกลัวต่อการทำบาปปกติแล้วคนเราถ้าปฏิบัติอ่ะ คือคนเราก็ คือถ้าคนเรา โดยธรรมชาติเลยเนาะเราก็จะเกรงกลัวต่อการทำบาปอยู่แล้วแต่ว่าระดับความกลัวมันก็ต่างกันเนาะแต่ถ้าเรามาปฏิบัติธรรมเนี่ย ผมก็พยายามที่จะ เปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ อย่างกิเลสเงี้ยก็เหลือ 20% เพราะว่าเรายังเป็นผู้ครองเรือนอยู่ ราคะนะครับ 20% ราคะ โทสะความโกรธเนี่ยเหลือแค่ 0.25 ครับ 0.25 ก็คือ เอาไว้เผื่อไว้เฉยๆยังมีติดนิดนึง ถามว่าโกรธมันจะไม่โกรธครับมันจะเปลี่ยนเป็นความสงสารมันจะเปลี่ยนเป็นความเห็นใจ คือคนที่เราไม่ทำมาคนที่ไม่ทำคนที่มาทำไม่ดีกับเราทุกวันนี้ เราจะสงสารเขานะครับ เรากลัวเขาว่าเขาต้องบาปอะไรประมาณนี้ คือจริงๆแล้วคนเราที่ทำเรื่องอกุศลเนาะมันก็จะมีกุศลกับกุศล อกุศลเนี่ยมันบาปคืออะไรครับบาปก็คือใจเราครับใจเราไม่สุขใจเรา เล่าร้อนใจเรา มันวัดที่จิตใจครับเราก็จะรู้เราเองเนาะสภาวะจิตเราก็จะรู้เราเอง ราคะโทสะโมหะ โมหะนี่เหลือเยอะอยู่ก็เรื่องกีฬานี่แหละเรื่องกีฬาเรื่องข่าวเรื่องไปเรื่อยๆไม่ เฉยๆอ่ะประมาณ 40% อันนี้เหลือเยอะอยู่ นะครับอันนี้ก็ พยายามประเมินประมาณตัวเองว่าปฏิบัติไปแล้วยังชอบยังชังยังเฉยยัง โกรธคนอื่นอยู่ไหมยังอาฆาตพยาบาทยังอยากได้อยากมีอยากเป็นอยู่ไหมแต่ว่าคำว่าอยากได้อยากมีมัน ก็อยากมีอยากได้ปกติเหมือนคนเราแต่ว่ามันจะลดลงครับ มันลดลงยังไงอาจารย์วันก็ คือจริงๆแล้วเราอย่างมาอเมริกาเนาะอย่างมาอเมริกาเนี่ย เอาอาจารย์วันคือไปเห็นงานคือมาปฏิบัติธรรม คือทุกคนก็ไม่ต้องงงครับผมก็ต้องงงตัวเองเหมือนกันครับ งงตัวเองทำไม ต้องมาปฏิบัติธรรมทำไมไม่ไปทำงาน จริงๆสถานการณ์ก็บังคับเนาะสถานการณ์บังคับเช่นเป็นมีโควิดอยู่เราก็ไม่สะดวกที่ไปทำงานหรือว่าเรามีหน้าที่ที่จะเป็น มันก็ว่าเรามาแต่งงานแล้วก็มาอยู่บ้านแล้วก็เป็นคนดูแลบ้านอะไรประมาณนี้ แล้ว เราก็ได้เงินเดือนจากพ่อบ้านอะไรประมาณนี้ ถามว่าเงินที่เราได้เงินเดือนจากมันจะต่างกับที่เราทำงานที่ฟลอริดาเนาะตอนนั้นทำงานที่ร้านอาหารที่ฟลอริดาเนี่ย วันเราก็จะได้เยอะกว่าหลัก เดือน ปีเดือนหนึ่งแล้วก็หลัก หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนหลัก6ประมาณนี้ครับ เดือนหนึ่งได้หลัก6แต่พอมา ทำงานอยู่ที่นี่พ่อบ้านให้เงินเดือนก็เป็นหลัก5ประมาณนี้ แต่ว่าพอมาอยู่อเมริกามันมีความคิดลึกๆครับว่าเราอยากปฏิบัติธรรม ทีนี้พอมีเวลาปฏิบัติธรรมเราก็เลย คือเวลาเนี่ยมันซื้อ เวลาหรือว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ย มันจะเปรียบเทียบเป็นมูลค่าของเงินมันไม่ได้ครับ มันมีคุณค่ามากครับโดยเฉพาะพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์เนี่ย วิเศษมากครับมัน ไม่มีอะไรมาเทียบเป็นมูลค่าได้ ใช่ไหมครับอันนี้ก็เล่าประสบการณ์ให้ฟังเนาะ ครับวันนี้รายการธรรมธรรมชาติน่าจะหลายนาทีแล้วเนี่ยจริงๆผมน่าจะไลฟ์สดประมาณแค่10หรือ15นาทีพอดีเพื่อนเนาะ คนเราบุญวาสนาเนาะ ใช่คนเราก็คือกันเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าต้นทุนชีวิตก็ไม่เหมือนกันเนาะ ต้นทุนชีวิตก็ไม่เหมือนกัน อย่างคนอยู่มาอยู่ต่างแดนเนี่ยบางคน ครอบครัวพ่อบ้านหรือสามีเขาก็ไม่ยอมให้ปฏิบัตินะ เพราะเราต่างชาติต่างศาสนาต่างขนบธรรมเนียม บางทีเขาก็เฮ้ยคุณทำอะไรประมาณนี้แต่ว่าเราโชคดีอีกแหละ พ่อบ้านยอมให้ปฏิบัติเฮ็ดประโยชน์เด้อ อธิษฐานให้ฉันนะพอยิ่งปฏิบัตินะยิ่งปฏิบัติเข้มยิ่งปฏิบัติเข้ม ธุรกิจของบ้านครับธุรกิจของพ่อบ้าน เขาก็ยิ่งมีงานเข้าเงินเข้าทีเนี้ยเขาเข้าใจเนี่ยฝรั่งเข้าใจ ฝรั่งเข้าใจ เขาบอกว่าอยู่ปฏิบัติเยอะๆนะฉันจะได้มีเงินมีงานเข้าเยอะๆมันก็เป็นความจริงครับตอนนี้งานใหญ่คือปกติงานระดับหมื่นเหรียญเนี่ยมันไม่ได้เข้าเยอะครับปีหนึ่งเข้าครั้งหนึ่งสองครั้งครั้งหนึ่งอ่ะปีหนึ่งหรือว่าบางทีก็ไม่เข้าไง แต่ปีนี้เงินงานระดับหมื่นเหรียญเข้ามา2งานแล้วประมาณนี้ครับ ก็ยิ่งทำให้เรา คือถามว่าเวลาเราปฏิบัติธรรมเราอยากได้อยากมีอยากเป็นไหมคือธุรกิจการงานของครอบครัวมันก็เป็นเรื่องสำคัญเนาะเพราะว่าทางโลกเราก็ต้องใช้เงินอยู่ประมาณนี้ นอนฟังเพื่อนเล่าแล้วก็นอนตาจะหลับนะเพื่อน โอเคเนาะเพื่อนเนาะเป็นกำลังใจให้เนาะ หรือว่าเราจะคุยกันหลังไมค์ แต่ว่าตอนนี้อาจารย์วันทำไงตอนนี้ปลูกผักครับ ตอนนี้ก็ลงกล้ามะเขือเทศมะเขือเทศที่เรากินไปซื้อมาแหละครับก่อนที่เราจะใส่สลัดแล้วก็บีบเอาเมล็ดมันออกมาแล้วเราก็ไปตากลมแล้วเราก็ มาเพาะ เกิดดีดี คือแต่ที่ไหนมันก็ไม่เหมือนเมืองไทยเนาะแต่ที่นี่สามารถปลูกผักได้6เดือน เพราะอีก6เดือนก็จะเป็นฤดูหนาวใช่ไหมอันนี้แถวนี้ก็เต็มไปด้วยหิมะปลูกยังบ่ได้ตายเบิด โอเคนะเพื่อนเนาะนอนหลับฝันดีเนาะ คือจะพระสอนไหม ไม่เพื่อนมาเป็นพระสอนเด้ เราเล่าประสบการณ์เพื่อน เล่าประสบการณ์ที่เราเพื่อนก็ลองไปฟังหลวงพ่อจรัญทักขิณาอยู่แหมฟังแล้วเว้า แต่ว่าบางทีเราก็ไม่มีเวลาเนาะบางทีเราก็ไม่มีเวลาฟังแต่ว่าตอนนี้ผม เดี๋ยวจะส่งลิงก์ไปให้เด้อ คือจริงๆเวลาเราปฏิบัติอ่ะมันเวลาเราลงมือปฏิบัติเนาะ มันก็จะเกิดอะไรนะ มันก็จะเกิดเขาเรียกว่าเกิดมรรคเกิดผล เกิดมรรคเกิดผลเกิดสิ่งที่เกิดมรรคเกิดผลคืออะไรเกิดมรรคเกิดผลก็คือราคะโทสะโมหะความโกรธความสงสารความโกรธความพยาบาทความ เฉยๆชอบชังเฉยมันลดลงเขาเรียกว่าเกิดมรรคเกิดผล แต่คำว่าเกิดมรรคเกิดผลเนี่ย เราต้องปฏิบัติถูกต้องด้วยนะไม่ใช่ Good night เนาะ Good night เอานอนหลับฝันดีเพื่อนนอนหลับฝันดีเนาะเราเจอกัน คลิปหน้าเนาะก็รายการธรรมะธรรมชาติก็ก่อนจากกันไปเนาะก็ขอให้กัลยาณมิตรทุกท่าน ญาติธรรมทุกคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจเข้มแข็งครับ สุขภาพแข็งแรงต่อสู้กับโควิดครับ <laughs> จิตใจเข้มแข็งต่อสู้กับกิเลสเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ